สวัสดีครับเรามาพบกับความโหดเหี้ยมของสงครามกันต่อนะครับวันนี้เราอยู่ในแมปของท่าเรือนะครับซึ่งจะมีทั้งเรือรบเครื่องบินรถถังมากันหมดเลยนะครับ มันมากครับแบบนี้ปตเราก็ดุนะครับทำงานต่อ ยิงยังไม่หยุดเลยครับ ไล่ตามเรื่อยๆ โอกาสที่จะโดนก็ยากนิดนึงครับแล้วแต่ความเร็วของเครื่องบิน เครื่องบินเขาก็รู้นะครับว่าปตเราไล่อยู่ ก็พยายามบินหักหลบซ้ายขวาขึ้นลงอยู่เรื่อยๆฮะ โอ้โหโดนเขาแล้วครับ ระเบิดเข้าที่ห้องเครื่องครับน้ำเข้า ไฟไหม้ เรือเริ่มเอียงแล้วครับ สีก็เรือสินค้าอยู่ด้วย เนี่ยครับเรือเอียงกลับขวา ซ่อมแซมอยู่ครับไฟดับแล้ว บางคนเนี่ยใช้เครื่องบินสมัยใหม่นะครับอย่างเช่น เอฟ ห้า Harrier อย่างเงี้ยซึ่งเป็นเครื่องบินในยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ แต่เรือเราสมัยสงครามโลกอยู่เลย เลเวลยังน้อยอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับปตเรา ยิงโดนได้เหมือนกัน มีเครื่องบินทิ้งระเบิดเข้ามาครับอยู่ในระยะ ห้าพัน เมตร นี่ครับลำกล้องหลักเรากดลงไม่ได้เพราะว่าเรือเราเอียงอยู่ ก็ยังดีครับยังไม่จมพอแล่นไปได้ เดี๋ยวสูบน้ำออกก่อนครับ ไกลเข้ามาแล้วครับเครื่องบิน อ่าเล็งได้แล้วครับ โดนนิดนึง ล่วงไปแล้วครับนั่น โอ้โหโดน จมเลยครับ มีเครื่องบินดับเครื่องชนพร้อมทิ้งระเบิดไปด้วย จมไปเลยครับ เอาละครับเริ่มใหม่ เนี่ยครับเราเจอรถถัง อืม สาดปืนกลใส่เราเลย เป้ามาเล็กครับเล็งยากนิดนึง แต่ปืนกลเราก็จัดไปตลอดไม่ค่อยเข้าครับ พอที่จะทำให้มันเสียหายได้เล็กๆน้อยๆ แต่ว่าปืนหลักของเราเนี่ยเนี่ยเวลายิงไปเนี่ยมัน มันโฟกัสยากครับเล็งยากนิดนึง โดนแล้วครับ แต่ว่าโดนรถโดนสายพานมันพัง โอ้โหนี่ครับ เสามันช่วยบังครับของพระยี่ห้ออะไรครับเนี่ยคันนี้ ช่างมันครับไปกันต่อดีกว่า มองหาข้าศึกหน่อยครับ มีอะไรอยู่ใกล้ๆบ้าง เอ้า อะไรครับเนี่ย เอ้า ฆ่าตัวตายเลย เอ้า <laughs> มันยืนเดี๋ยวจ่อให้ยิงแล้วครับ โอ้โห เล็งยากมาก มี barrier ช่วยกันไว้อะนะ ล่วงไปอีกหนึ่งครับ เครื่องบิน อันนี้เพื่อนเราครับ เรือเพื่อนเรา นี่ครับ เครื่องบินแฮร์ริเออร์ บินด้วยความเร็ว เร็วสูงเหมือนกันครับ ป้อมปืนแทบจะชี้ตามแทบไม่ทันเลย โอ้โห โดนระเบิดอีกแล้วครับ เละครับห้องเครื่อง ลูกเรือเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไฟไหม้ครับ ความเร็วตกเลยครับ นี่มีรถถังตามมายิงเราอีก <laughs> ไอ้คันเมื่อกี้เนี่ย ใช่ไหมเนี่ย อ่า จมนะครับ ควบคุมความเสียหายไม่ไหว เอาใหม่ครับ นี่ไง คันนี้ ล่วงไปหนึ่งครับเครื่องบินรัสเซีย ต่อไปเป็น เอฟ ดับเบิลยู หนึ่งเก้าศูนย์ ของเยอรมันครับ มีเพื่อนมาช่วยไล่ แต่มันคล่องตัวครับ นี่ครับรถถัง รถถังข้าศึก เนี่ยมันเล็งยากครับเนี่ย ป้อมปืนหลักเล็งยากนี่ โอ้มันอยู่ อยู่หัวเรืออยู่ท้ายเรือนะครับ จุดที่เราเล็งเนี่ยคือจุดที่ อยู่ตรงสะพานเรือ เนี่ยต้องเผื่อเผื่อระยะไปข้างหน้านิดนึงครับ ป้อมปืนหลังก็เผื่อหลังนิดนึงครับ โดนอีกแล้วครับ ไฟไหม้ท้ายเรือป้อมปืนหลังเสียหายแล้วใช้การไม่ได้ จะยิงรถถังข้างหลังก็ไม่ได้แล้วครับป้อมปืนหลัง ต้องใช้ปืนรองยิงเอา อานุภาพก็น้อยลง ลูกเรือเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วครับ จม ไม่เหลือแล้วครับเริ่มใหม่ ไอ้ลำนี้คันนี้มาตอดเราเนี่ย อ้าวไอ้คันนี้ แค้นต้องชำระไอ้ <laughs> เข้าเต็มๆที่ป้อมปืนมัน ตายหมดเลยครับ โอเคเล็งเล็งเล็ง มันเร็วครับ ล่วงไปแล้ว ถ้าเครื่องบินเจ็ตจะทิ้งระเบิดใส่เรานะครับยังไงก็หลบยากครับ เนี่ยครับมันดับเครื่องชนแล้วก็ทิ้งระเบิดไปด้วยนะ เสียหายหนักหมดเลย ลูกเรือเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ หมดแล้วครับ จม ทิ้งซ้ำมาใส่อีก เอาใหม่ครับเอาใหม่ นี่มาดักยิงเรือรบตรงนี้เหรอเนี่ย นี่นี่เอาเข้าไป โดนคนขับ เอาเข้าไป ไม่เข้าครับ ปืนเราแค่ประมาณห้านิ้วนะครับ เนี่ยเป็นจุดยิงฟรีเลยนะเนี่ย มารอยิงกันใหญ่เลยเป็นจุดยิงฟรีเหรอเนี่ย เครื่องบินดับเครื่องชนมาอีกแล้ว แต่ครั้งนี้เราเซฟครับ คันนี้ คันนี้ เอาเอาเข้าไป เข้าที่ป้อมปืนมันจังๆครับ เหลือเพื่อนเราไปแล้ว โอ้โหเราโดนอีกแล้วครับท้ายลำ ป้อมปืนหลังเสียหาย ส่วนหลังเสียหายหมดเลยครับ ห้องเครื่องไปด้วยความเร็วตก จมเลยครับ นี่แฮร์ริเออร์เนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ ยักษ์เก้า โดนไหมไม่โดน ปืนหลักจะยิงให้โดนนี่ยากมากครับต้องรอให้ปตอเราสอย เอ้นี่ครับมี มีรถเกราะอยู่ โอ้โหหลบมุมดีซะด้วยหลังซากรถถังปตอเราก็ต่อตลอดครับ แต่มีเพื่อนเรามาสอยไปแล้ว โอเคขอบใจ เอฟ ห้า ครับ พุ่งตรงลงโอ้โหโดนลำไหนมาก่อนครับเนี่ย พาเดินเรือเราไปแล้ว ลูกเรือเหลือนิดเดียวด้วย ดูอ่านภาพการยิงปตอของเราก็ เหลือแค่ลำกล้องเดียวครับปตอกลางลำเราเสียหายหมดเลย อ้าว เนี่ยครับเจอจรวดเข้ากลางลำซ้ำอีกที เอฟ ห้า เนี่ย สู้ยากเหมือนกันนะ เอาครับต่อเลย ต่อเราคืนชีพมาแล้ว ใส่เลยใส่เลยใส่เลย เนี่ย ถ้าเป็นเครื่องบินโบราณจรวดโบราณก็จะอานุภาพเบาหน่อยครับเนี่ย ไม่ค่อยเสียหายอะไร เพราะมันยิงไม่แม่นด้วย นี่ครับแฮร์ริเออร์มีความเร็วสูงมากจะหมุนป้อมปืนไปก็ยังแทบจะไม่ทันเลย เอฟ ห้า ผมไม่ทิ้งอะไรลงมานะ มิกยี่สิบเอ็ด คือผู้เล่นแต่ละคนเขาก็เล่นมานานนะครับเลเวลเขาจะสูงก็สามารถที่จะมีเครื่องบินที่ดีๆได้ครับ ผมไม่ค่อยจะมีเวลาเข้ามาเล่นเท่าไหร่ นี่ครับยานแม่เรา <laughs> จะรอดไหมเนี่ยเป้าใหญ่แล้วด้วย โดนจรวดยิงเข้าไป จมไหมล่ะครับยานแม่เรา ไปแล้วครับยานแม่ บี ยี่สิบเก้า ระยะ สองพันห้าร้อย ปตอเราจะถึงไหม อ้าว ล่วงเฉยเลย ล่วงง่ายไปเลยครับ ต่อไปเครื่องบินทิ้งระเบิดลำเล็ก มันจะคล่องตัวกว่าครับ โอกาสที่ยิงโยนก็ยากหน่อย แต่มันมุ่งตรงมาหาแล้วแหละ ตอนเราก็สาดเต็มที่ ใครจะอยู่ใครจะไปครับ โหมันบินหักไปหักมาโดนนิดนึง แต่มันยังไม่ล่วง โอ้โหทิ้งใส่เรายังไม่ระเบิด เป็นชนวนถ่วงระเบิดครับโอ้โหมาระเบิดที่หลัง ห้องเครื่องเราไปอีกแล้ว แต่เรือยังไม่จมนะยังพอได้ เอฟ ห้า ตามใหม่แล้ว วืดครับไม่รู้ใครทิ้งมาไม่โดน คือเราเป็นความสนุกของพวกเขานะครับการทิ้งระเบิดใส่เรือรบเนี่ยเป็นอะไรที่สนุกมาก <laughs> เรานี่มอบความสุขให้พวกเขาเหล่านั้นจริงครับ อ้าวอ้าวเต็มที่เลยครับเต็มที่เลย ไม่เป็นไรเราไม่กลัว ตายก็ตายยกลำ เหลือเลือดเรือยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตายก็ตายยกลำเหมือนดอกประดู่ ร่วงก็ร่วงพร้อมกันปตอเรายังอยู่ครับ ขยันขันแข็งดี เดี๋ยวขอโฟกัสรถถังข้างหลัง จัดไปโอ้โห <laughs> ของพระอะไรมา โอเคมีเพื่อนเรามาตุ๋ยนะ เรียบร้อยเรือใครเนี่ยพวกเราไหมยิงไว้ก่อนแหละ โอเคเพื่อนเรา เหลือเชื่อครับเรือเรายังไม่จมครับ ร่องน้ำมีแค่นี้ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นไปไหนนะครับเดินหน้าถอยหลังอยู่แค่นี้ เอ่อ มีรถถังซ่อนอยู่หลังซากรถถังอีกทีนึงเนียนนะครับเนียนนะครับ ปกติก็เล็งยากอยู่แล้วครับยิ่งไปซ่อนอยู่อย่างนี้ปืนเรือเรายิ่งเล็งยากใหญ่เลย ยิงไปก็ติดเสาอีก ไม่เอาครับไปดูอย่างอื่นดีกว่า แม่คราวนี้ถึงนะครับเนี่ยอยู่ได้ตั้งนานไม่จม ใกล้จมแล้วครับ เอาแล้วครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่ดู สวัสดีครับทุกคน